ก็ หลายท่านนะครับ เป็นพ่อบ้านพ่อนิยมชมชอบคุณพ่อ สำหรับ กลุ่มเลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็มีคุณพ่อคำภูนี่แหละครับ ท่านก็ได้จากลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องของท่านไป อย่าง กระทันหันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา โอ้ นะครับ ท่านหนองลาดนะครับ นาย กีรพงศ์ ท่อเงินผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองนกทา สท.สิทธิพงษ์ แสนสิทธิ์เทศบาลโคกสูงนะครับเชิญครับ ก็ติดตามไปด้วยแขกผู้มีเกียรตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขกท่านผู้ใหญ่ ท่าน คุณพ่อสงวนก็มาจากหนองนกทา เอาลัดคิวกันได้เด้อพ่อสงวน แขกผู้มีเกียรตินะครับต่อคิวเลยครับก็ ระเบียบก็ให้อยู่ห่างๆแต่ว่า มันห่างไม่ได้นะครับ ให้เป็นระเบียบก่อนนะครับให้เป็นระเบียบหน่อยครับเพราะว่า นี่แหละครับก็ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น คือคุณพ่อ คำภูสุรมิตร ของเรานี่นะครับ ครั้งสุดท้ายวันนี้ก็ลูกหลาน ก็ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับคุณพ่อคำภู แต่ก่อนก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนาเรื่อยๆนะครับไม่นาน วันนี้ก็ พวกเราก็ได้มาส่ง ร่างของคุณพ่อ คำภูสุรมิตร นี่แหละคำว่ามันไม่แน่นอนสำหรับการตายของคน สำหรับตอนเย็นนะครับก็ทางเจ้าภาพ ก็จะนิมนต์พระคุณเจ้าทางวัดป่าหนองแวงหรือวัดป่าใหญ่เราเนี่ยแหละ ไป สวดมนต์เย็นช่วง6 โมงเป็นต้นไป ที่วัดเจ้าภาพนะครับ คงจะ ทุกท่านคงจะ ได้ไปเพราะว่าการทำให้ เนี่ย น่า โอ้ยโอ้ยคุณจะมาถามเด้อ โอ้ยเอาอีกแล้ว เสียไดเนาะสีใบแดงๆแบบนี้เนาะ ใบสีเขียวมีแล้วมีเสียไดเนาะแบบนี้เนาะ ใบแดงๆใบสีม่วงๆมุนๆนี่สิ เอาทุกท่านเนาะหลังจากเสร็จ แล้วก็เส้นบรรจภาพเด้อ ร่วมรับประทานอาหาร สำหรับเครื่องเสียงนะครับติดต่อ ผู้ใหญ่ ตัวตวัดบุญม่วงเด้อ มีงานต่างๆเครื่องเสียง ใส่บริการ อยู่ ใช้กับไปเบิดเลย สำหรับหีบท่องกับเสียยุทธ หนองแวงแต่หนองแวงพุ่นละ